จะจบไปเนี่ยวันนี้
จบแล้วจะจบแล้ว เออเออ <laughs> ตีได้เลยเหรอเออ เปลี่ยนท่าแล้วเปลี่ยนท่าแล้ว
เห็นจอด้วยเห็นจอด้วย
โอ้ยโทษครับ
รอเขานกก่อน
เออเดินมา
เดี๋ยวมีท่าทางชี้มือนะ
น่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  ให้เพื่อนเต้นเหรอให้เพื่อนเต้นเหรอ
อันนี้ค้างนานหน่อย
เอาให้เพื่อนเต้นก่อนใช่ป่ะให้เพื่อนเต้นก่อนใช่ป่ะ น่า เก่งว่ะโอ้โหเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อนชื่ออะไรครับ
เก
ชื่อเกสเหรออยู่โรงเรียนอะไรครับอยู่โรงเรียนอะไร
วัฒโนไทย
อ่า
เมื่อกี้เต้นเพลงอะไรไป
ลอรี่พอลี่
อ่าอยู่อนุบาลอะไรอยู่อนุบาลอะไร
อนุบาลสามทับสาม
โอเคบ๊ายบายดิบ๊ายบาย
ไปก็
อ่า